สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ คุณผู้ชมคงได้ติดตามการเปิดใจของพี่ต้อยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนะครับ เรื่องการ ที่ Top News เราจะเริ่ม ออกอากาศ เริ่มที่จะ ทำข่าวสารสื่อสารกับคุณผู้ชม กับแฟน คลับเนี่ยนะครับในวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย ก่อนหน้านี้หลายคนก็ตั้งคำถาม นะครับว่า เมื่อไหร่พวกเราจะเริ่ม ที่จะ นำเอาข่าวสารนำเอาความจริง มาสื่อสารให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบ ถึงเวลานี้ก็มีความชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็มีคำถามอีกนั่นแหละครับว่า แล้วจะ รับชม ได้ทางช่องทางไหนกันบ้าง นะครับ เบื้องต้นนะครับผมก็จะให้รายละเอียดกับคุณผู้ชม เพื่อที่จะ ได้ ไปติดตามชมกัน ตามช่องทางที่ตัวเองนั้นสะดวกนะครับเราใช้ การสื่อสารว่า คุณผู้ชมสามารถที่จะ ติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์ม เราอยู่ล้อมรอบตัวคุณ เราอยู่ในมือถือคุณแน่นอนครับการสื่อสาร ปัจจุบันนี้ มันอยู่กับคุณตลอดเวลาไม่จำเป็นที่จะต้อง นั่งอยู่หน้าจอทีวีเหมือน เมื่อก่อนนี้แล้ว ทุกวันนี้ทุกคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือ ก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารของพวกเรา ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ในทุกช่องทางบนโลกออนไลน์ถ้าบน Facebook คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปติดตาม แฟนเพจนะครับ Top New Life Thailand ชื่อแฟนเพจก็คือ Top New Life Thailand นะครับหรือว่าพิมพ์คำว่า Top New ก็จะไปเจอกับพวกเราที่นั่นนะครับหรือว่าถ้าใครที่ชอบติดตามบนช่อง YouTube คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปติดตามบนช่อง YouTube ได้ Top ที วี เนี่ยนะครับ Top News นะครับก็ไปเปิดก็จะเจอกับพวกเราหรือว่า บน Instagram นะครับบน Instagram หรือว่าเรียกกันสั้นๆว่าบน IG ก็สามารถติดตามเราได้นะครับไปหาไปค้นหาคำว่า Top ที วี Thailand ก็จะเจอกับพวกเรา หรือบน Twitter ก็ติดตามได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าบน Twitter ก็ Top ที วี Thailand เช่นเดียวกัน และถามว่าแล้วถ้าอยากจะดูผ่านช่องทางทีวีล่ะ ดูได้ช่องทางไหน คุณผู้ชมก็สามารถที่จะดูผ่านช่อง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ทางกล่อง PSI นะครับ หรือว่ากล่องดาวเทียมอื่นๆ นอกจากนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะดูผ่านทางด้าน IPTV ได้ในทุกระบบนะครับ นี่ก็เป็นช่องทางที่เราจะมาเจอกัน ผู้ประกาศทั้งหมดยังอยู่ครบและเสริมทัพด้วยผู้ประกาศคนอื่นๆเข้ามานะครับ ที่จะเข้ามานำเสนอความจริงนะครับ ผู้ประกาศก็นำทีมโดยพี่ต้อยสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม พี่กนก รัฐวงศ์สกุลนะครับ พี่หุยธีระธัญไพบูลย์ พี่ปองอัญชลีไพรีรักษ์ พี่หนุ่มสันติสุขมรงศรี พี่ต้นวรเทพสุวัฒนพิมพ์ มีผมถาสถาพรเกื้อสกุลนะครับ มีน้องหมิวอุบลรัตน์เถาน้อย แล้วก็เราเสริมทัพมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเป็นคุณตะวันรุ่งนะครับ คุณอมร คุณวุฒินันท์ แล้วก็คุณศิรวิทย์นะครับ เราก็เสริมทัพเข้ามา อย่างมากมายในการที่จะ เข้ามาช่วยนำเอาเรื่องราวข่าวสาร ความจริงทั้งหมดเนี่ยมานำเสนอ กับท่านผู้ชม ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นเข้าไปติดตามเราในช่องทางต่างๆนะครับ ได้ ตามที่ผมได้แจ้งไปข้างต้น ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ไม่ต้องถามกันอีกแล้วว่าจะเจอเราได้ที่ไหน เราอยู่ในมือถือของคุณ เราอยู่ล้อมรอบตัวคุณครับ